ตราที่หนึ่ง ซึ่งฉันน่ะอยู่ในเรื่องการต่อสู้ด้อยกว่าตราอื่นมากนัก ถึงงั้นก็เถอะฉันก้าวมาถึงจนผู้ใช้เวทที่แข็งแรงที่สุดในโลก ถูกเรียกว่าปราชญ์ไม่ก็เทพสงครามด้วยว่างั้นแหละ แม้มีตราอ่อนแอที่สุดก็ยังมาถึงขนาดนี้ได้ ว่าตอนเนี้ยก็รู้สึกไม่มีอำนาจเติบโตพัฒนาไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว ตราที่สี่แฮะ เอาล่ะ ถูกหวยละ ชื่อของฉันในชาตินี้คือ มาดิอัส อิสไลไฮเมอร์ เป็นลูกชายคนที่สามของตระกูลอิสเตอร์ไฮเมอร์ แม้ต้องใช้เวลาสักหน่อยจนกว่าความทรงจำอดีตชาติจะกลับมา แต่ก็เกิดใหม่จนสำเร็จ อายุร่างอาดิอัสตอนนี้น่าจะอยู่หกขวบแล้ว ว่าแล้วอย่างรอช้าไปหาข้อมูลกันเลยเถอะ บ้านนี้ชนชั้นสูงคงมีหนังสือดีๆบ้างนะ ไง มาดิ หาอะไรในห้องหนังสือเหรอ พี่เลส จะอ่านหนังสือหนังสือเวทมนต์อ่ะ งั้นผมอ่านให้ฟังนะ อ่านเองก็ได้นะ อ้าว อ่านไม่ออกเลยแฮะ ฉันมีประสบการณ์ต่อสู้มาเป็นร้อยๆปี จนถนัด ยี่สิบเจ็ด ภาษา แต่ภาษาที่ใช้ในหนังสือนี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นี่มันผ่านไปกี่ยุคแล้วเนี่ย ช่วยหน่อยครับพี่ชาย ฮ่าฮ่า วางใจได้เลย เวทมนต์สำหรับมาดิอัสน่ะ ดาบอะดีกว่านะ หืม ทำไมล่ะ สิ่งกำหนดรูปแบบเวทคือตรา พี่เลส ตราที่สองหรือ ซึ่งตรานั้นมีสี่รูปแบบนะ นึกว่าต้องเกิดใหม่หลายๆรอบถึงจะสุ่มได้ตราดีๆ แต่นี่เล่นล่อเกิดครั้งแรกนี่ได้ตราที่สี่เลยแฮะ แจ่มจริงๆเลย มาดิ ทำไมถึงทำหน้าปลาบปลื้มแบบนั้นล่ะ สุดท้ายหนังสือนี่ก็แค่เรื่องแต่งไม่ได้หาให้ข้อมูลอะไรมากมาย แต่ก็ช่วยในการเรื่องภาษาทางการเทียบเสียงอ่าน เอาละผมต้องไปดูแลทุ่งแล้วนะ มาดิ อยู่คนเดียวน่าจะไม่เป็นไรนะ ไม่ชินกับการทำเหมือนเด็กเลยแฮะ ยังอ่านไม่ออกเรื่องหาข้อมูลขอพักไว้ก่อนเถอะ ฝึกฝนก่อนแล้วกันนะ อ๋อ ลูกของผู้ปกครองดินแดนนี่นะ จะว่าไปดูแตกต่างจากโลกในชาติก่อนจังนะ หวัดดี ยังไม่เห็นเครื่องมือเวทอำนวยความสะดวกใดๆเลย เฮ้ย มาดิอัส ออกมาข้างนอกทำไมวะ พี่บิเกล ออกมาข้างนอกไม่ได้หรือไงกัน ก็ไม่ได้นะสิวะ สร้างความเสื่อมเสียให้กับอับอายของตระกูลเราจริงๆนะมึงอะ ตราไร้ค่าอย่างแกนี่นะ เมื่อข้าได้เป็นผู้สืบทอดเจ้าบ้านนี้ จะไล่แกออกเป็นคนแรกเลย ตราไร้ค่าหรอ แค่นี้ก็ไม่รู้เลย ไอ้ตราไร้ค่า อายุสิบสี่ จะเชิดใส่เด็กหกขวบไปเพื่ออะไรวะเนี่ย น้องไอ้บ้านี่มั่นใจจังนะ ว่าจะไปเป็นเจ้าบ้านคนต่อไป เองเป็นแค่ลูกคนรองนะเฟ้ย ช่วยไม่ได้นะ ข้าจะแสดงตราลูกโลดให้แกดู จงดูซะ นี่ล่ะสัญลักษณ์ของผู้ได้รับเลือกจากพระเจ้าแห่งเวทยังไงล่ะ ตราลูกโลดยังไงล่ะ หา ได้รับเลือกจากเทพแห่งเวทมนต์ ดูยังไงยังไงก็เป็นตราที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ โอเคนะครับ ถ้ากดชอบยังไงก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป ใช่ไหม ใช่ครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามนะฮะ วันนี้แบบแอดแบบไม่ค่อยสบายนะครับ อาจจะพากน้อยๆหน่อยไม่ต้องแปลกใจนะครับ